สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัญญรักษ์ จันทร์หอม เลขที่ ยี่สิบสาม ชั้นม หกทับสาม ค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องการยืมคำภาษาบาลีและสันสกฤตค่ะ ภาษาบาลีและสันสกฤตที่ใช้ในภาษาไทยมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ศัพท์ที่เกี่ยวกับศาสนา เช่น พระพุทธเจ้า อุปทาน ภิกษุ สอง ชื่อและนามสกุลคนไทยส่วนใหญ่มักใช้เป็นภาษาบาลีและสันสกฤตค่ะ เช่น ชุติมา วรากร สุชาติ สาม ศัพท์ในวรรณคดี เช่น รัตนา สิกขร อัปสร สี่ ใช้ในคำราชาศัพท์ เช่น เสด็จ เสวย ทรง ห้า ใช้ในศัพท์วิชาการ เช่น อุดมคติ จริยธรรม ปรัชญาค่ะ ต่อมาหลักสังเกตคำภาษาบาลีและสันสกฤต หนึ่ง ภาษาบาลีใช้สระอะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ เช่น วิปัสสนา ธาตุ อนุญาต ในภาษาสันสกฤตใช้สระอะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ และเพิ่ม ฤ รือ ลึ ลือ ไอ เอา เช่น คิรี นที ฤทธิ์ สอง ในภาษาบาลีใช้สอเสือ เช่น สงฆ์ สิกขา สมาธิ และในภาษาสันสกฤตใช้สอศาลา สอฤษี เช่น ศัพท์ ศรัทธา วิเศษ ยกเว้น ศอก ศึก เสก เศร้า คำเหล่านี้เป็นคำไทยแท้ค่ะ สาม ในภาษาบาลีใช้ลอจุฬา เช่น การ การวัน กาลพฤกษ์ และในภาษาสันสกฤตใช้ตัวทอมณโฑ เช่น มณฑล บัณฑิต บิณฑบาต สี่ ภาษาบาลีใช้พยัญชนะเรียงพยางค์ เช่น กตัญญู ปฏิปทา วินัย และในภาษาสันสกฤตใช้อักษรควบกล้ำ พยัญชนะประสม เช่น ปรีดา จันทรา สร้าง ห้า ภาษาบาลีใช้พยัญชนะสะกดและตัวตามตัวเดียวกัน เช่น วิชชา อัพภะ สัจจะ ในภาษาสันสกฤตใช้ตัวรอหันแทนรอเรือ เช่น บรรพชา บรรลุ ภรรยา หก ภาษาบาลีมีหลักตัวสะกดตัวตาม เช่น อนัตตา สัมปชัญญะ พุทธะ และในภาษาสันสกฤตมีหลักตัวสะกดตัวตามต่างจากภาษาบาลี เช่น สัตว์ สถิติ วิทยา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ